คลิปนี้สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยซื้อเซ็ต home theater มาก่อน อยากซื้อครั้งเดียวแบบไม่เสียเงินซ้ำซ้อน บอกเลยว่า 3 ข้อนี้ช่วยคุณได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุ้มๆเรื่องบ้านนะคะ เซต home theater หรือโชว์ทีวีที่ร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์เรียกกันเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ขึ้นภาพ original กันก่อนเนาะโต๊ะทีวีคือแบบรูปนี้เลย เป็นโต๊ะปกติด้านล่าง อาจจะแบบมีช่องเก็บของบ้างเป็นขาโล่งบ้างก็แล้วแต่รุ่นแต่แบบไป แต่ถ้าพูดถึงคำว่าเซต home theater หรือโชว์ทีวีเมื่อไหร่ น้องจะออกมาเป็นหน้าตาคล้ายๆ ตัวที่อยู่ด้านหลังมะนาวตอนนี้ มันเหมือนเอาของ 3-4 อย่างมารวมกันในที่เดียว อย่างแรกก็คือโต๊ะทีวีเหมือนที่ทุกคนเห็นตอนเมื่อกี้ อย่างที่ 2 ส่วนใหญ่มักจะมีตู้โชว์ด้านข้าง บางรุ่นอาจจะมีด้านซ้าย บางรุ่นอาจจะมีด้านขวา แล้วแต่แบบไป และสิ่งสุดท้ายที่ส่วนใหญ่เลยเขาจะมีให้คือ background สวยๆแบบนี้ ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว ไปเริ่มกันที่ข้อ 1 ค่ะ ข้อที่1นะคะคือการสำรวจพื้นที่ก่อน เราต้องรู้ก่อนนะว่าจุดที่เราจะวางหรือห้องที่เราจะวางน่ะมันมีพื้นที่อะไรต้องระวังบ้าง ยกตัวอย่างเช่น มีปลั๊กตรงนี้หรือเปล่า ปลั๊กอยู่ด้านข้างไหมอยู่ด้านหลังไหมเพราะว่าถ้าเราวางโชว์ทีวีไปแล้วเต็มพื้นที่เนี่ยปลั๊กตรงนี้ก็จะเสียประโยชน์ไปโดยใช่เหตุเลย หรืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือผ้าม่านค่ะ เพราะว่าการติดผ้าม่านเนี่ยไม่ได้แค่ติดผ้าม่านเฉยๆนะ มันจะมีราวที่ยื่นออกมา อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีค่ะสำหรับข้อแรก
และข้อที่2นะคะก็คือการวัดพื้นที่ค่ะ การวัดพื้นที่นี่ไม่ใช่แค่แบบว่าอุ้ยมีตลับเมตรแล้วก็วัดแล้วก็จบเลยนะ เราต้องดูก่อนว่าเราต้องวัดขนาดอะไรบ้าง เราใช้ชีวิตเป็นแบบ3มิติค่ะทุกคนต้องมีหน้ากว้าง มีความลึกแล้วก็มีความสูงอ่ะเราสำรวจพื้นที่กันก่อน พื้นที่เราเป็นประมาณนี้ มีบัวใช่ไหมคะ ถ้าเราบ้านไหนมีบัวแบบเนี้ยเราอย่าวัดบนผนังนะ ให้เราลดระดับลงมา แล้ววัดบริเวณบัวแบบนี้ แล้วเราก็ดูว่าโอ้โอเค พอวางยาวทั้งหมดตรงนี้แล้ว ขนาดเท่าไหร่ อันนี้เราได้หน้ากว้างแล้วที่เราจะวางได้ อย่างที่สองความลึกเราต้องดูก่อนว่าอุ๊ยห้องเราเนี่ยมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติม เช่น เราจะวางโซฟาหลังจากนี้ เราต้องมีพื้นที่เดินเท่าไหร่ แนะนำว่าให้ลองวัดคร่าวๆก่อนว่า ฝั่งเนี้ยลึกเท่าไหร่ และข้อที่ 3 เลยเหมาะสำหรับบ้านที่ทำฝ้าเพิ่มเติม หรือมีการบิ้วเพดานเพิ่มเติม หรือเป็นบ้านต่อเติมที่ผนังไม่เท่ากันเพดานไม่เท่ากัน อย่าลืมวัดความสูงนะคะทุกคน เพราะว่าความสูงเนี่ยคือสำคัญมากๆความสูงคือวัดง่าย ๆ เลย คือก็เอาตลับเมตรชูขึ้นไปเนาะแล้วก็วัดลงมาจนสุดจรดพื้นได้เลย บางบ้านเนี่ยมุมผนังฝั่งหนึ่งสูง2เมตร25แต่พอไปวัดอีกมุมหนึ่งของห้องเนี่ยสูง2เมตร18ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นวัดดีๆนะคะ ก่อนสั่งซื้อค่ะ ข้อที่3นะคะสำหรับคนที่มีทีวี หรือมีแผนจะซื้อทีวีอยู่แล้ว เราต้องดูก่อนว่าทีวีของเราขนาดเท่าไหร่วิธีการวัดเราไม่ได้สนใจว่าทีวีจะกี่นิ้ว 50 นิ้ว 65 นิ้ว แต่เราสนใจว่าขนาดจากด้านซ้ายไปด้านขวาเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ขนาดตรงนี้เราจะหาที่วางทีวีได้อย่างชัดเจนค่ะทุกคน
ถ้าทุกคนดูคลิปจะมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ แปลว่าการซื้อเซ็ตโฮมเข้าบ้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เอาจริงๆนะวิธีนี้สามารถใช้ได้กับเฟอร์ทุกชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดห้องนอน โซฟา ครัว เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ